ยายวันแล่นไวไว เช้านี้ที่บ้านดอนเขียวจ้ะ ยามเช้าใส่บาตรแล้วก็เลยมาคอย โอ้ งามแท้ๆ ธรรมชาตินะมื้อนี้ ลมเย็นคักอีหลี โอ้ เสาไฟ เสาไฟข้ามไปดอน ฝั่งนั้นก็ยังเป็นประเทศลาวอยู่ได้พี่น้องเอ้ย มันมีดอนเห็นบ่ ลักไฟข้ามไปใกล้เฮือนยายนี่ล่ะ แนมไปอันขาวๆ ทางนั้นน่ะแม่นประเทศไทยนะ เพิ่นเฮ็ดกันเจื่อนเนาะ เพิ่นเฮ็ดเขื่อนทางนั้น นาทอนดอนนาหงส์ทางนั้นพี่น้อง ซื่อไปนี่ก็บ้านหลักศิลานี่ หลักศิลาบ่อนยายไปอันสุดก่อนนะ ใกล้ๆ ไปดอนแล้วก็ไปทอดผ้าป่าใกล้ๆ กับหลักศิลานะ งามงาม เย็นขนาด เงียบ ยามนี้คนไปไฮ่ไปนาเบิดแล้ว ยามดำนาเดี๋ยวนี้จ้ะ